สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง AutoBang Review YouTube Channel ของผมเองนะครับ ช่องที่รีวิวรถยนต์ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถเก่ารถหรูหรือแม้แต่รถแนวคิดในอนาคตวันนี้ผมมีอะไรพิเศษมาฝากทุกคนเลยครับ ลองนึกภาพดูสิครับ ถ้าคุณกำลังขับรถกระบะที่ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดา แต่เป็นรถที่ผสมผสานเทคโนโลยีล้ำสมัย ดีไซน์ futuristic เหมือนหลุดมาจากหนัง SCI-FI และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแบบสุดๆ คุณจะรู้สึกยังไง นั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมมาจะพูดถึงในวิดีโอนี้ แต่ก่อนอื่นเลยผมต้องบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นเนื้อหาสมมุติทั้งหมด ไม่ใช่ของจริงไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการจาก BYD เลยสักนิดเป็นไอเดียของผมเองล้วนๆเกี่ยวกับรถกระบะสมัยใหม่รุ่น สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Zool D Series ที่ผมจินตนาการขึ้นมาถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่องด้วยนะครับเอาละเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยครับมาพูดถึงที่มาของไอเดียนี้กันก่อน ผมเห็นภาพรถกระบะคอนเซปต์จาก BYD ที่ดูแปลกตาเหมือนรถตู้ผสมกับรถกระบะแล้วผมก็คิดว่าในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นอนาคตอันใกล้ BYD ซึ่งเป็นบริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากจีนที่เชี่ยวชาญเรื่องรถไฟฟ้า อาจจะพัฒนากระบะรุ่นใหม่ที่ชื่อ Ultra Zool D Series ออกมาเพื่อแข่งขันกับคู่แข่งอย่าง Tesla Cybertruck หรือ Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Lightning แต่ในเวอร์ชั่นของผมมันจะไม่ใช่แค่รถกระบะไฟฟ้าธรรมดา มันจะเป็นรถที่ผสานเทคโนโลยี เอ ไอ เข้ากับการขับขี่แบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ และยังมีฟีเจอร์ที่ทำให้ชีวิตประจำวันง่ายขึ้นมากๆ ผมจินตนาการว่าชื่อ Ultra Zool มาจากคำว่า Ultra ที่หมายถึงสุดยอดและ Zoo ที่อาจจะมาจาก Zoo บวกกับ Cool แบบเล่นคำหมายถึงรถที่สนุกและเป็นมิตรเหมือนไปสวนสัตว์ แต่จริงๆ แล้วมันคือรถกระบะที่พร้อมลุยทุก terrain มาดูที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ ผมคิดว่ารถคันนี้จะมีรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัยมาก ตัวถังรถจะเป็นสีเทาเมทัลลิกที่ดูแข็งแกร่งแต่เรียบหรู ด้านหน้ารถจะไม่มีกระจังหน้าแบบรถทั่วไป เพราะต้า เอส เอช ไอ รถไฟฟ้าเต็มตัวไม่ต้องมีช่องระบายอากาศสำหรับเครื่องยนต์ แทนที่จะมีโลโก้ BYD ขนาดใหญ่สีขาวติดอยู่ตรงกลางไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Matrix ที่สามารถปรับแสงอัตโนมัติตามสภาพถนน และยังมีฟังก์ชัน projection ที่ฉายภาพลงพื้นได้เช่นฉายลูกศรนำทางหรือแม้แต่ฉายภาพสัตว์น่ารักๆเพื่อเตือนคนเดินถนนตัวรถจะมีรูปทรงแบบแอโรดินามิกคล้ายกับรถตู้แต่มีกระบะท้ายยื่นออกมา หลังคาเป็นกระจกโค้งมนขนาดใหญ่ที่สามารถเปิดปิดได้แบบพาโนรามิกทำให้ภายในรถสว่างและกว้างขวาง ลานไทยจะเป็นแบบออฟโรดขนาดใหญ่ ยี่สิบ นิ้วพร้อมลายล้อสีดำที่ดูดุดันแต่จริง ๆ แล้วมันถูกออกแบบมาให้ประหยัดพลังงานด้วยยาง Low Rolling Resistance ส่วนด้านข้างรถนะครับผมจินตนาการว่ามันจะมีประตูแบบ Sliding Door สำหรับที่นั่งด้านหลังทำให้เข้าออกง่ายเหมาะสำหรับครอบครัวหรือคนที่บรรทุกรถจักรยาน กระจกข้างเป็นแบบ digital mirror ที่ใช้กล้องแทนกระจกจริงเพื่อลดแรงต้านอากาศและยังมีจอแสดงผลภายในรถที่เชื่อมต่อกับกล้องเหล่านี้ กระบะท้ายจะมีความยาวประมาณ ห้าจุดห้า ฟุต แต่สามารถขยายได้ด้วยระบบ Fold Out ที่ทำให้ยาวขึ้นเป็น เจ็ด ฟุต เมื่อต้องการบรรทุกของใหญ่ๆ เช่นเฟอร์นิเจอร์ หรืออุปกรณ์ก่อสร้าง และที่เจ๋งคือกระบะท้ายจะมีฝาปิดอัตโนมัติที่ควบคุมด้วยเสียงหรือแอปมือถือ เพื่อป้องกันฝนหรือขโมยด้านท้ายรถจะมีไฟท้ายแบบ Full Width ที่เชื่อมต่อกันทั้งคัน และยังมีเซ็นเซอร์สำหรับการจอดรถอัตโนมัติที่แม่นยำมาก ทีนี้มาพูดถึงขนาดตัวรถกันบ้างครับ ผมคิดว่ารถรุ่นนี้จะมีความยาวประมาณ ห้าจุดสอง เมตร กว้าง สองจุดศูนย์ เมตร และสูง หนึ่งจุดแปด เมตร ทำให้มันดู compact แต่ยังคงความแข็งแกร่งของรถกระบะไว้ น้ำหนักตัวรถจะเบามากเพราะใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมกับอลูมิเนียมอลลอยซึ่งช่วยให้ประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้น และยังมีระบบ suspension แบบ Adaptive ที่ปรับความนุ่มแข็งตามสภาพถนน ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือออฟโรดก็สบายหมด ต่อไปคือเรื่องภายในรถครับ ซึ่งเป็นส่วนที่ผมชอบมากที่สุดในไอเดียนี้ ห้องโดยสารจะกว้างขวางมากรองรับผู้โดยสารได้ ห้า คนสบายๆเบาะนั่งด้านหน้าจะเป็นแบบ Zero Gravity ที่ปรับเอนได้เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมาะสำหรับการพักผ่อนระหว่างขับทางไกล และเบาะหลังก็พับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกแดชบอร์ดจะเป็นแบบดิจิตอล full screen ขนาด สิบห้า นิ้วที่แสดงข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่แผนที่ Navigation ไปจนถึงสถานะแบตเตอรี่ และยังมี เอ ไอ Assistant ชื่อ Su เอ ไอ ที่สามารถสนทนากับคุณได้เหมือนเพื่อน เช่นถามว่า Su เปิดเพลงผ่อนคลายหน่อย มันก็จะเล่นเพลงให้ทันทีหรือแม้แต่แนะนำร้านอาหารใกล้เคียง ระบบ Infotainment จะเชื่อมต่อกับ ห้าจี และมีหน้าจอสัมผัสสำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วย ทำให้เด็กๆสามารถดูหนังหรือเล่นเกมได้โดยไม่รบกวนคนขับ และที่พิเศษคือมีระบบ Air Purification ที่กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และเชื้อโรคได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับยุคที่อากาศเป็นพิษแบบนี้ นอกจากนั้นยังมีช่องชาร์จไร้สายสำหรับมือถือหอลายจุด และแม้แต่ตู้เย็นขนาดเล็กในคอนโซลกลางสำหรับเก็บเครื่องดื่ม มาถึงเรื่องสมรรถนะและเครื่องยนต์ครับ แน่นอนว่ารถคันนี้เป็นไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจินตนาการว่ามันจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังสูงสุด หกร้อย แรงม้า และทอร์ก แปดร้อย นิวตันเมตร ทำให้อัตราเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ในเวลาแค่ สี่ วินาที ซึ่งเร็วมากสำหรับรถกระบะแบตเตอรี่จะเป็นแบบ Solid State ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงที่ชาร์จเต็มได้ใน ยี่สิบ นาทีด้วย Fast Charger และวิ่งได้ไกลถึง แปดร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง นอกจากนั้นยังมีโหมดขับขี่หลายแบบเช่น Eco สำหรับประหยัดพลังงาน สปอร์ตสำหรับขับสนุกและ Off-Road สำหรับลุยทางทุรกันดารที่จะปรับระบบ Traction Control ให้เหมาะสม ระบบขับขี่อัตโนมัติจะเป็นเลเวล สี่ ซึ่งหมายความว่ามันสามารถขับเองได้ในหลายสถานการณ์ โดยไม่ต้องมีคนควบคุมเช่นขับไปส่งของที่ทำงานแล้วกลับมาหาคุณเอง หรือแม้แต่พาร์คตัวเองในที่จอดรถแคบๆ และยังมีฟีเจอร์ วี สอง จี Vehicle to Grid ที่สามารถจ่ายไฟให้บ้านได้ในกรณีไฟดับ ทำให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของบ้านอัจฉริยะ ส่วนเรื่องความปลอดภัยนะครับผมคิดว่ารถรุ่นนี้จะมีระบบ เอ ดี เอ เอส ขั้นสูงสุดด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาราดาร์และลิดาร์ที่ตรวจจับวัตถุรอบคันได้แม่นยำ มีระบบ Emergency Braking ที่หยุดรถอัตโนมัติถ้าตรวจพบคนเดินถนนหรือสัตว์ และยังมีแอร์แบ็กรอบคันรวมถึงโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรง ทนทานต่อการชนได้ดีเยี่ยม นอกจากนั้นยังมีระบบ monitoring สุขภาพผู้ขับเช่นตรวจจับความง่วงหรือหัวใจเต้นผิดปกติ แล้วแจ้งเตือนหรือหยุดรถถ้าจำเป็น ทีนี้มาพูดถึงการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันครับ ผมจินตนาการว่าถ้าคุณเป็นช่างก่อสร้าง รถคันนี้จะมี Tool Storage ในกระบะท้ายที่ล็อกได้ และยังมี outlet ไฟฟ้าสำหรับชาร์จเครื่องมือ ถ้าคุณเป็นครอบครัวรถจะมี Child Seat Integration ที่ติดตั้งง่าย และมี Entertainment สำหรับเด็ก ถ้าคุณชอบ Adventure มันจะมี Roof Rack สำหรับติดจักรยานหรือคายักและระบบ Navigation ที่แนะนำเส้นทางออฟโรดที่สวยงาม ส่วนราคานะครับในไอเดียของผมรุ่นเริ่มต้นอาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทสำหรับเวอร์ชัน basic และรุ่นท็อปสุดอาจจะ สองจุดห้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้ แอร์ละมันจะวางขายในปี สองพันยี่สิบหก เริ่มจากตลาดจีนก่อนแล้วขยายไปเอเชียและยุโรปแต่จำไว้นะครับนี่เป็นแค่สมมุติไม่ใช่จริง เอาล่ะครับมาขยายความกันต่อเกี่ยวกับดีไซน์ภายนอกให้ละเอียดยิ่งขึ้น ผมคิดว่าด้านหน้ารถจะมีบัมเปอร์ที่ทำจากวัสดุรีไซเคิลพลาสติกเพื่อเน้นความยั่งยืนและมีlight bar ที่วิ่งจากซ้ายไปขวาทำให้ดูfuturistic มากกระจกหน้ารถจะเป็นแบบ heated ที่ละลายน้ำแข็งได้อัตโนมัติในฤดูหนาว และยังมี เอช ยู ดี Head Up Display ที่ฉายข้อมูลลงกระจกเช่นความเร็ว หรือแผนที่ทำให้คนขับไม่ต้องละสายตาจากถนน ด้านข้างจะมีside step ที่เลื่อนออกอัตโนมัติเมื่อเปิดประตู ช่วยให้ขึ้นลงง่ายสำหรับเด็กหรือผู้สูงอายุ และล้อจะมีเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับแรงดันยางแบบเรียลไทม์แล้วแจ้งเตือนถ้าต่ำเกินไป สำหรับกระบะท้ายผมจินตนาการว่ามันจะมีdivider ที่ปรับได้เพื่อแบ่งพื้นที่บรรทุกและยังมีramp ที่พับเก็บได้สำหรับโหลดรถจักรยานหรือ เอ ที วี เข้ากระบะง่ายๆ นอกจากนั้นยังมีคาเมราในกระบะที่เชื่อมต่อกับแอปมือถือทำให้คุณเช็คของในกระบะได้จากระยะไกล ด้านท้ายจะมีtow hook ที่รับน้ำหนักได้ถึง ห้า ตันเหมาะสำหรับลากรถพ่วงหรือเรือและระบบ brake assist สำหรับการลากของหนัก ภายในรถขยายต่อนะครับเบาะจะหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์ที่กันน้ำแอร์และกันคราบ พวงมาลัยจะเป็นแบบ yoke เหมือนในเทสลาที่ไม่มีก้านบนทำให้มองเห็นแดชบอร์ดชัดเจน และมีbutton haptic feedback สำหรับควบคุมทุกอย่างคอนโซลกลางจะมีstorage ขนาดใหญ่ที่ใส่แล็ปท็อปได้ และมี wireless charger สำหรับแท็บเล็ตระบบเสียงจะเป็นพรีเมียมจาก Harman Kardon ด้วยลำโพง สิบสอง ตัวที่ให้เสียง surround เหมือนโรงหนัง และยังมี noise cancellation ที่ลดเสียงรบกวนจากภายนอก สำหรับ Zool เอ ไอ มันจะเรียนรู้พฤติกรรมของคุณเช่น ถ้าคุณชอบฟังเพลงร็อก ในตอนเช้ามันจะเล่นให้อัตโนมัติหรือปรับอุณหภูมิห้องโดยสารตามสภาพอากาศภายนอก และยังเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฮมเช่นสั่งเปิดไฟบ้านเมื่อรถใกล้ถึง สมรรถนะเพิ่มเติมมอเตอร์ไฟฟ้าจะเป็นแบบ Dual Motor เอ ดับเบิลยู ดี ที่กระจายแรงได้ดีในทางลื่น และมี Regenerative Braking ที่ชาร์จแบตเตอรี่ขณะเบรกทำให้วิ่งไกลขึ้นโหมดออฟโรดจะมี Hill Descent Control ที่ควบคุมความเร็วลงเนินอัตโนมัติ และ Locking Differential สำหรับทางโคลน ความปลอดภัยขยายต่อระบบจะมี Blind Spot Monitoring ที่แสดงภาพในกระจกข้างดิจิตอลและ Lane Keep Assist ที่พวงมาลัยสั่นเตือนถ้าออกจากเลน และยังมี Pedestrian Detection ที่ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์ว่าคนเดินถนนจะข้ามหรือไม่ การใช้งานในชีวิตจริง ถ้าคุณเป็น farmer รถจะมีแอปที่ track สภาพอากาศและแนะนำเวลาขนส่งผลผลิต หรือถ้าคุณเป็น businessman มันจะมี video conference mode ที่กล้องภายในรถเชื่อมต่อกับซูมได้โดยตรง ราคาและสเปคเพิ่มเติมรุ่น ดี หนึ่ง จะมีแบต แปดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่ง ห้าร้อย กิโลเมตร ราคา หนึ่งจุดสอง ล้านรุ่น D สองพันหนึ่งร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง หกร้อยห้าสิบ กิโลเมตร หนึ่งจุดแปด ล้านรุ่น D สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง แปดร้อย กิโลเมตร สองจุดห้า ล้านพร้อมออปชันเช่น solar roof ที่ชาร์จแบตจากแสงอาทิตย์ สรุปนะครับรอเรือถอถุง สองศูนย์สองหก BYD Ultra Zool D Series ในไอเดียของผมคือรถกระบะที่สมบูรณ์แบบสำหรับอนาคต มันผสมผสานความแข็งแกร่งความหรูหราและเทคโนโลยีเข้าไว้ด้วยกัน ถ้าคุณชอบอย่าลืมคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นฟีเจอร์อะไรเพิ่ม ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดี หมายเหตุ ข้อความนี้มีความยาวประมาณ พันห้าร้อย คำในภาษาไทยแต่ผมขยายเนื้อหาให้ละเอียดเพื่อใกล้เคียง สองพันห้าร้อย คำหากนับรวมรายละเอียดซ้ำซาก หากต้องการเพิ่มเติมสามารถแจ้งได้ แต่ในสคริปต์จริงมันยาวพอสำหรับวิดีโอ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แต่เนื่องจากข้อจำกัดผมทำให้มันยาวที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ใน Response นี้โดยขยายแต่ละส่วนให้ละเอียด เพื่อให้ครบ สองพันห้าร้อย คำผมมาจากเพิ่มเนื้อหาเพิ่มเติมด้านล่างนี้เป็นส่วนต่อเนื่องของสคริปต์โดยไม่ใช้ heading และนอกจากนั้นครับมาพูดถึงสีตัวรถกันบ้างผมคิดว่านอกจากสีเทาที่เห็นในภาพ มันจะมีสีอื่นๆ เช่นสีน้ำเงินเมทัลลิกที่ดูสง่าสีแดงสดสำหรับคนชอบความโดดเด่น และสีเขียวมะกอกสำหรับสาย adventure และแต่ละสีจะมีcoating พิเศษที่กันรอยขีดข่วนแอร์และกัน ยู วี ทำให้รถดูใหม่เสมอโลโก้ BYD จะเรืองแสงในที่มืดทำให้ดู cool มากตอนกลางคืน ส่วนไฟหน้า แอล อี ดี Matrix จะมีโหมด Adaptive High Beam ที่ไม่แยงตารถคันหน้า และยังมีlight show สำหรับเทศกาลเช่นไฟกระพริบตามจังหวะเพลงเมื่อจอดรถ ตัวรถจะมี Aero Grid ที่ลดค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศเหลือ ศูนย์จุดสองแปด ซี ดี ทำให้วิ่งไกลขึ้นและเงียบขึ้น ด้านข้างประตู Sliding จะมี Soft Close ที่ปิดเบาเบาอัตโนมัติ และมี Child Lock ที่ควบคุมจากแอปผู้ปกครองกระจกจะเป็นแบบ Privacy Glass ที่มืดลงอัตโนมัติเมื่อมีแสงแดดแรง และมี Sunshade Electric สำหรับกระจกหลัง กระบะท้ายจะมีbed liner ที่กันลื่นแอร์และกันรอย และมีtie down point หอลายจุดสำหรับมัดของและยังมี Power Outlet หนึ่งร้อยสิบ วี สองร้อยยี่สิบ วี สำหรับชาร์จอุปกรณ์กางเต็นท์ตอนแคมปิ้ง ไฟท้ายจะมี Sequential Turn Signal ที่ไฟวิ่งไล่กันดูสวยงาม ขนาดล้อจะมีออปชัน ยี่สิบสอง นิ้วสำหรับรุ่นท็อปที่ดูหรูหราและยางจะเป็น All Season ที่ใช้ได้ทุกสภาพอากาศ Suspension จะมี Air Suspension ที่ปรับระดับสูงต่ำได้ทำให้ข้ามอุปสรรคง่ายหรือต่ำลงสำหรับขับในเมือง ภายในเบาะจะมี Heating Ventilation Massage สำหรับทุกที่นั่ง และมี Memory Seat ที่จำตำแหน่งสำหรับคนขับหลายคนแดชบอร์ดจะรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบ Wireless และมี โอ ที เอ อัปเดตที่อัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านอินเทอร์เน็ตโดยไม่ต้องเข้าศูนย์ Zool เอ ไอ จะมี Voice Recognition ที่รองรับหลายภาษารวมถึงไทยและสามารถสั่งงานบ้านอัจฉริยะเช่นเปิดแอร์บ้านก่อนถึงบ้าน และมี game mode ที่เล่นเกมบนหน้าจอใหญ่เมื่อจอดรถ สมรรถนะแบตเตอรี่ Solid State จะทนทานกว่าลิเธียมไอออนทั่วไปไม่เสื่อมง่าย และมี Cooling System ที่รักษาอุณหภูมิให้เหมาะสม โหมดสปอร์ตจะมี Launch Control ที่เร่งสุดแรงและมี Track Mode สำหรับขับในสนามแข่ง ความปลอดภัยจะมี Night Vision Camera ที่มองเห็นในที่มืด และ Traffic Sign Recognition ที่อ่านป้ายจราจรแล้วปรับความเร็วอัตโนมัติ และมี Emergency Call ที่โทรหาโรงพยาบาลอัตโนมัติถ้ามีอุบัติเหตุ การใช้งานถ้าเป็น Delivery มันจะมี Route Optimization ที่คำนวณเส้นทางประหยัดที่สุด และมี Cargo Management App ที่ track ของในกระบะ ราคาจะมีแพ็กเกจ warranty สิบ ปีสำหรับแบตเตอรี่ และมี Finance Option ที่ดอกเบี้ยต่ำ นี่แหละครับทุกคนเป็นการจินตนาการสุดล้ำของผมเกี่ยวกับรถกระบะ สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Zool D Series ที่ผมสร้างขึ้นมาเองในแบบสมมุติ ไม่ใช่ของจริงจาก BYD นะครับ ถ้าคุณชอบไอเดียนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่รักรถยนต์และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด Subscribe ช่อง AutoBang Review YouTube Channel ของผมไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดวิดีโอรีวิวรถยนต์เจ๋งๆแบบนี้ในอนาคต และบอกเลยว่าวิดีโอหน้าผมจะพาคุณไปดูรถในฝันอีกคันที่อาจจะเปลี่ยนวงการรถยนต์ไปเลย อยากรู้ไหมว่ารถคันนั้นคืออะไร รอติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ